ใช่ แอปเปิลว่าผ่านมา4 เดือน อะไรนะ ได้วิว 12,000 คลิปสั้นคลิปเดียว <laughs> แอปเปิล ป่าสู้ๆ เดี๋ยวมันก็มี เนาะ 12,000 ผ่านมา4 เดือน 12,000 คลิปสั้นคลิปเดียว อ๋อ หมายถึงคลิป short ใช่ไหม ก็คลิป short มันก็ดีนะป้าต๋อยว่าที่ป้าต๋อยชอบทำ เพราะว่าเขาดูกันไวอ่ะ นะ เหมือนกับ TikTok เห็นไหม เหมือนกับไอ้คลิป Reel ของ Facebook เห็นไหม แป๊บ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 เขาดูเขาเลื่อนเขาเลื่อน คนดูมันไวอ่ะ ก็เลยน่าจะลงนั่นแหละ ถ้าว่าคลิปยาว5 นาทีนี่บางทีคนขี้เกียจดูไง ถ้าไม่มีสาระจริงๆคนเขาจะไม่ดูอ่ะ ป้าต๋อยก็ตัดสินใจนู่นแหละทำตลกไปเลยคลิป short นั่นแหละ เอาเสียงที่ตลกตลกเลย ก็ดีสมศักดิ์หลักพันก็เอาตา หลักพันหลักร้อยเดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต่อยแรกๆก็หลักร้อยเหมือนกัน เลยปล่อยลงนานที อ๋อ เนี่ยถ้าเราลงบ่อยๆ พี่ยูเขาก็เห็นเนาะ พี่ยูเขาก็จำได้ เราอาจจะดันให้มากบางทีพอเราลงไปนะ ว่าคนดูวิว2วิวกันเนี่ย เราก็ไปดูนู่นดูนี่ พอกลับมาอีกอ้าวเป็นร้อยแล้ว คือ พี่ยูเขาเห็นเขาจะคอยดันให้เราเหมือนกันนะ ตอนนี้เหลือหน่วยละ บางคลิปได้ไข่ต้มก็มี <laughs> ทำไปเลยไข่ต้มขนมไข่จงไข่เจียวทำไปเลย ทำไปเลยคลิปช็อต แต่ป้าต๋อยนี่เอาทางนู้นแหละ เอาทางตลก พอเห็นช่องไหนที่ว่ามันตลก มันมีคนยอดวิวเยอะๆ ป้าต๋อยจะเอาเลย ใช้เสียงเลย บางคลิป ไลฟ์สดคนดู 2,300 ได้20 ฝ่าเซนรวมคลิปช็อต คุณตาเลย <laughs> เก็บเล็กผสมน้อยแอปเปิล เก็บเล็กผสมน้อยเอา ที่เขาว่าไอ้หยอดกระปุกนั่นแหละ ก่อตัวนะครับป้าต๋อยแวะแอปเปิลก่อนจ้าสมศักดิ์ขอบคุณจ้า ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะ บางทีก็พอได้ดอก หาเว้นก็ได้พอๆกัน <laughs> สรุปแล้วมันก็เหนื่อยนะทำ YouTube เนี่ย ทำ YouTube มันก็เหนื่อยนะ ถ้าเราคิดว่าเราเหนื่อย มันก็เหนื่อย ถ้าคิดว่ามันสนุก มันก็สนุก ดูยอดวิว ดูเวลาเราลงไปปุ๊บ เราจะต้องกลับเข้าไปดูว่ามันยอดวิวมันได้เท่าไหร่นี่มันขึ้นหรือว่ามันคงที่ ป้าต๋อยจะดูแบบนั้น แต่ถ้าว่ายอดวิวไม่ขยื่นเลยเอาแล้วป้าต๋อยก็รีบหาลงแหละทำช็อตอีกแล้วลงไปเลย ลง 2-3 คลิปไปเลย แล้วก็ทีนี้ก็ปล่อย แอปเปิลว่าจ้าคุณพี่ระวังเสาเด้อถมดีๆ <laughs> เสาปลวกกินใช่ไหม เอาเกลือไปโรย เกลือไปโรยรอบเสา ปลวกจะได้ไม่กิน แม่หนูแว้นก่อนเด้อวันนี้ยังไม่ไลฟ์รอดูก่อน อ้าว แอปเปิลไลฟ์แล้วเหรอ ขอบคุณมากๆจ้า ทั้งสมศักดิ์ทั้งแอปเปิล132ข้าวหอมที่แวะเข้ามาคุยกับป้าต๋อยจ้า โอ้ แอปเปิลนี่ก็ไลฟ์ เลยเนาะ มีทั้งสองบ้านนี่ ใช่ไหม ป้าต๋อยจะไปเที่ยวบ้านนะจ้า ขอบคุณมากๆจ้า โชคดี โชคดี หนุ่มสกลคนหนองหาน แล้วก็แอปเปิล132ข้าวหอม โชคดีนะจ้า ขอบคุณที่แวะมาทักทาย ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจจ้า ก็ผ่านไป 24 นาที ป้าต๋อยจะไลฟ์ครึ่งชั่วโมงวันนี้ เดี๋ยวช่องนู้นอีก